สวัสดีจ้า มาดูอีกสูตรแม่นๆ ง่ายๆ แต่ก็เข้าอยู่ในอดีต อนาคตยังไม่รู้ ก่อนไปดู ดูคำเตือนกันก่อนค่ะ คำเตือน สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย เราจะย้อนดูเลขที่ออกก็คือ วันที่ 16/12/66 จ้า บนง่ายๆ เราจะใช้เลขที่ออกก็คือ 951 ย้อนดูสองงวด ไม่ต้องย้อนเยอะ ล่างไปที่ 63 1 บวก 5 เท่ากับ 6 6 นะคะ 6 7 8 9 0 จับคู่ก็คือ 9 6 9 7 9 0 0 6 0 7 0 8 หลักร้อยก็คือ เราใช้หลักหน่วย หน่วยบน ก็คือ 1 บวก 2 บวก 2 เป็น 5 เป็น 7 เป็น 9 เราจะใช้สามหางนี้ ก็คือ 1 9 0 5 9 0 9 9 0 เลขที่ออกไปก็คือ 90 นะคะ ต่อมาก็คือ ที่ออกก็คือ 9 9 0 ล่างไปที่ 1 4 บวก 5 เท่ากับ 5 6 7 8 9 จับคู่ก็คือ 85 86 87 95 96 97 หลักร้อยเราก็คือ 0 2 4 6 8 ใส่3หางนะคะ เข้าไม่เข้าไม่รู้ก็คือเลขที่ออกไปคือ 7 9 ก็คือ 0 9 7 4 9 7 8 9 7 เลขที่ออกไปก็คือตัวนี้นะคะ หลักร้อยเราแม่นไหม แม่น แต่เวลาเราจับเอา <laughs> ไม่ถูก <laughs> เวลาเราจะเอาไม่เข้า หลักร้อยแม่น แต่จะจับถูกตัวไหนเท่านั้นแหละ ส่วนมากมันจะมา เอาหลักหน่วยมาเลย ไม่หลักหน่วยมันก็มา3ไม่หลักหน่วยมันก็มา3 หางนี้ ต่อมาเลขที่ออกก็คือ 0 9 7 บวก 5 เท่ากับ 2 3 4 5 6 เอาละสิ มันจะมาตัวไหน เลขหลักสิบมันเด่น 7 สงสัยไม่มาแล้วนะ 7 มันจะเปลี่ยนมาเป็น 6 เนาะ เน้นๆไว้ที่ 62 63 ใครชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้น จับคู่ก็คือ มาที่52 53 54ไม่เอาตัดทิ้งไปเลยเพราะว่าไม่ชอบ 54นะคะ <laughs> แล้วก็มาที่62 63 64ล่างนี่ชอบ64นะคะ ใครซื้อก็ซื้อ64 46กันไว้ที่6ที่65กันไว้ที่65กันไว้ชอบไปที่65ใครไม่ชอบก็เลือกเอาแต่ชอบตัวนี้นะคะ ชอบมาก หลักร้อยของเราก็คือ7 9 1 3 5 7 1 3 5ใครชอบตัวไหนก็จัดตัวนั้นนะคะ3ก็ชอบ9ก็ชอบนะคะ แต่แล้วแต่ FC จะจับ ใส่เองนะคะ <laughs> จะจับให้ดูก็คือ7 6 2ดูคนเดียวได้นี่7 1 6 2 1 6 2เลข2นี่ ไม่ใช่เลข7เด้อ1 6 2ชอบตัวนี้นะคะ ชอบตัวนี้มาก5 6 2กันไว้ก็คือ3 6 2นะคะ ชอบตัวไหนก็จัดตัวนั้นหลักร้อยชอบตัวนี้อยู่ แล้วแต่ใครจะชอบตัวไหนนะคะ แต่แอดชอบตัวนี้ ใครชอบตามมั่ง แต่ก็ไม่ต้องตามนะคะชอบตัวไหนก็จัดตัวนั้น ชอบตัวไหนก็จัดตัวนั้นไม่ต้องตามนะคะ <laughs> ชอบไม่เหมือนกัน คิดว่า ในความคิดคิดว่าตัวนี้นะคะ แต่หลักสิบมันเด่น7มาก หลักหน่วยมันจะเด่นที่2แต่มันจะมาให้เราไหมเท่านั้นแหละ แต่7ไม่มีในสูตรนี้นะคะ มี6หรือว่า7มันมาแล้วมันไม่มา มันจะมา6ก็ไม่รู้ ดูคำเตือนค่ะ คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า